พูดเล่น แต่ว่าเต็มเพลงอะหนูแบบ จำเนื้อไม่ได้ค่ะทำไงดี สักท่อนหนึ่งได้ไหมคะ อาจารย์ขาขอคีย์ ขอบคุณค่ะ อะไรนะคะ ฟังไม่ออกนะคะ แปลให้หน่อย ได้เลยค่ะ
อ๋อเอาม่วนๆแบบว่าให้สนุกสนุกจ้า
ค่ะ ได้จ้า
มามาที่นี่เหมือนเราได้อยู่แบบนานาชาตินะ
ทำไมอะคะ
บางคนก็พูดภาษาแบบนี้บางคนก็สำเนียงแบบนั้น
ค่ะ มีทั้งฝรั่ง
ฝรั่งก็ยังไม่ลืมฝรั่งเลย
พี่ใหญ่พูด อะไรนะคะ ยอยศพระลอใช่ไหมคะ
อาจารย์ใช่
รูรูปดังองค์อิงยานฟ้าสุพินโสพินดังเดือนดวงเนื้อแก่น หนึ่งแดนสวงเนื้อพวงหนุ่มใด เราอนงลงสวัสดยอดทารักบำเรอน้ำหล่อเท้าเธอทรงสถิตสวงใน แม่กาลงเจ้าเรือกระเทาทิ้งจึงแม่ลอยน้ำหทัย เมื่อทรง คชสารทะหญิงหานกา พญาสีหราชผู้เป็น ไทย ใช่ เพียงศึกรบสยบพระทรงชัย แต่ ในศึกรัก ถ้ายังยิ่งใหญ่ นาคอนง ลงใจ พระอิง อุ่น นับล้านโลกาล้วน บอกควรคู่บุญดังพ่อคุณ สวง
ปรบมือดังๆครับ
ขอบคุณค่ะประมาณนี้ได้ไหมคะคุณพ่อ
เดี๋ยวนะ
ได้ใช่ไหม
เมื่อกี้หนูบอกว่า
ค่ะ
หนูบอกว่าจำเนื้อไม่ได้ขอแค่ท่อนเดียวเท่านั้น หนูรู้ไหมลูกที่หนูร้องไปนั้นจบเพลงแล้วนะ
ค่ะ เอาเหรอ ก็หันซ้ายหันขวามันก็ได้เนื้อขึ้นมามันก็ต้องร้องต่อ
อ๋อ
ค่ะ
โอ้ฟังเพลงนี้อายุยืนร้อยปีเลย
จริงเหรอคะคุณพ่อ ตายละ
ถ้าเกิดถ้าเกิด
ที่อะไรนะคะ
ได้ได้จ้ะ
ต่อต่อค่ะต่อ
จ้ะ
เขาอาจจะไม่อยากฟังเราพูด
อ๋อ
เขาอยากจะอยากฟังเราร้องเพลงแล้ว
ก็ คงก็คงจะเป็นแบบนั้นเพราะว่าเมื่อขนาดเมื่อกี้นี้น้องหนูร้องน้ำตาโนราเขายังอยู่อย่างเงี้ย
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะเพลงมันมันจะมีในช่วงอ่าท้ายๆหน่อยนะคะ
อย่าบอกนะให้ต้นข้าวร้อง
หรือว่า
ให้ต้นข้าวร้องสาวบางโพอ่ะ
ถ้าเราจะไม่ได้